กระทบมากเลย คือมันไม่สามารถที่จะใช้ฟันได้ <laughs> เพราะ เพราะมันเป็นที่ว่างเปล่าไปเสียไปสามซี่ ทำให้ยุ่งยากต่อการทานอาหารอย่างมาก ผมชื่อปรีชา นายปรีชา เจาฑานนท์ อายุเจ็ดสิบสี่ พอโดยการใช้ search อินเทอร์เน็ตดู ดูว่า มี คลินิกไหนที่ทำที่มีเชี่ยวชาญทางด้านนี้ ทางด้านการ ฝังรากเทียมโดยเฉพาะ ก็ได้ ชื่อมาสองสามชื่อก็ติดใจ ของคลินิกที่นี่ ทำสะพานพันไว้หลุดไป สองที่ สามที่ แล้วจำเป็นที่จะต้อง ถอน ถอนที่ที่ผุออก เป็นจำนวนสองที่ด้วยกัน กระทบมากเลย คือมันไม่สามารถที่จะใช้ฟันได้ <laughs> เพราะ เพราะมันเป็นที่ว่างเปล่าไปเสียไปสามซี่ ทำให้ยุ่งยากต่อการทานอาหารอย่างมาก ก็เลยอยากจะ อยากจะทำเร็วๆ อ๋อไม่กลัวเพราะว่า เพราะว่าได้ได้คำอธิบาย มาจากหมอที่โรงพยาบาลแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าจะทำที่ไหน แล้วก็ดูว่าที่ไหนทำได้บ้างที่มีชื่อเสียงอ่ะ ที่ที่เชื่อได้ โอ้ดีที่นี่ทำดีมากเลย ทำไปแล้วตอนแรกก็เจ็บบ้างนิดหน่อยทานยาตามหมอที่ให้มาแล้ว สักอาทิตย์กว่าๆก็ อาการก็จะค่อยๆหายขึ้น แล้วก็หายเป็นปกติ ภายในอาทิตย์กว่าๆตอนนี้ก็พร้อมที่จะตัดไหมได้ ตามที่หมอนัดไว้สองอาทิตย์ พอขึ้นมาปุ๊บนี่พนักงานต้อนรับ ก็ต้อนรับได้ดีมาก สถานที่นี่ โอ่โถงดีแล้วก็สะดวกสบายดีที่จอดรถก็ก็ดีมาก ไม่ต้องไปหาที่จอดรถเอง ประกอบกับที่นี่มี หมอที่มีชื่อเสียงด้วยพอดีได้เจอคุณหมอดี คุณหมอที่ มีความเชี่ยวชาญทางด้านความรู้นี่ หนึ่ง ที่เชื่อใจเพราะเพราะมีความรู้ <coughs> จบ จบในขั้นชั้นสูง จบจากต่างประเทศมานี่ก็ก็เชื่อมือได้พอหนึ่งแล้ว หมอก็พูดจาดีมาก เป็นกันเองกับคนไข้มาก ไม่ถือตัวว่าเป็นหมอ ที่เชี่ยวชาญ ทำตัวตลอด <laughs> รู้อีกทีเมื่อทำเสร็จแล้วว่าหมอเชี่ยวชาญจริงๆตามที่ ตามที่ เล่าเรียนมา